มาเด้อครับผม กินน้องควายในกันครับผม กินให้พุงแตกตายครับผม สร้างเพลย์ลิสต์ขึ้นมาใหม่ครับผมพี่น้อง น้องควายครับผมมาเด้อครับ โอ้ กับบักอ้วนครับผม กินให้พุงแตกตายไอ้อ้วน ครับผมผมนี่แหละครับผมด่าตัวเจ้าของนี่แหละ เดี๋ยว น้องควายครับผม ไข่สาครับ แซ่บแท้ โอ้นัวครับนัวแน่ น้องควายครับ แต่ละคลิปเป็นคลิปการอยู่การกินนะครับผมตัวนี้ก็สร้างเพลย์ลิสต์ขึ้นมาใหม่ครับผมพี่น้อง กินให้พุงแตก เทน้ำลงไปแบบนัวแห้ง ไก่สามันครับ สวบมันลงไปครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่มีหมู่กินก็เอิ้นหมู่มากินนำเด้
มาเด้อครับผม กินผู้เดียวนี่พุงแตกไตเลยนะครับ มากินเป็นหมู่นะครับผม น้องควายไข่สามันกรอบ มันดี ของหากินยากครับผมพี่น้อง กินให้พุงแตกตายไปเลยครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ <coughs> แซ่บเลยครับ ปีหนึ่งกลัวจะได้กินมันได้เนี่ยโอ้ยหายากครับผมแสนหายากเหลือเกิน กว่ามันจะออกลูกออกหลานมานี่ได้กินรกมันนี่ บ่ได้กินง่ายๆครับ
บ่เขาสิได้กิน
กินให้พุงแตกไปเลย โอ้ยมีแห้งหลาย เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมเด้อ ฝากกดไลค์ เพลย์ลิสต์ใหม่นะครับผม กินให้พุงแตกครับผม กินให้พุงแตกกับบักอ้วนครับผม บ่าวน้องคือเก่าแล้วครับ โอ้ยแสบนัวอะไร โอ้ย นำกันนะครับผม เฮ้ย พุงบ่แตกบ่ยอมครับ สวัสดีครับผมพบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับพี่น้อง